สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราเสนอ สรุปข่าวเด่นประจำเดือนกันยายน 2563 ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้แทนพระองค์มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ณเรือนจำกลางฉะเชิงเทราโดยมีผู้เข้ารับการฝึกเป็นผู้ต้องขังชาย 98 คนหญิง 15 คนเป็นผู้ต้องกักขังชาย 1 คนหญิง 1 คนรวม 106 คนโดยปฏิบัติการฝึกอบรมเป็นเวลา 14 วันระหว่างวันที่ 1 ถึง 14 กันยายน 2563 โรงพยาบาลพุทธโสธรได้รับพระราชทานหุ่นยนต์ปิ่นโตและกระจกระบบสื่อสารทางไกลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อรับมือจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้กรมการขนส่งทางบกร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทราจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกไก่นหนูกิจการก้าวหน้านำพาร่ำรวยเพื่อนำเงินที่ได้จากการประมูลเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและนำเงินไปใช้สนับสนุนงบประมาณแผ่นดินในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในอันที่จะช่วยเหลือผู้ใช้รถใช้ถนนให้ปลอดภัยทั้งชีวิตร่างกายและทรัพย์สินนายประสงค์คงเคารพธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกว่า 100,000 ตัวลงสู่แม่น้ำบางปะกงเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2563 เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำและร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูรวมถึงสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวประมงและประชาชนในพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราจัดงานทิ้งกระจาดประจำปี 2563 เพื่อแจกข้าวสารให้ทานแก่ประชาชนผู้ยากไร้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทราแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงต้องจัดงานอย่างเว้นระยะห่างทางสังคมตามหลัก Social Distancing โดยการให้ตัวแทนของหน่วยงานต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทรามารับข้าวสารเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนผู้ยากไร้และนำข้าวสารไปแจกจ่ายในโอกาสต่อไปสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจัดโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่นหลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเสริมสร้างความรู้และทัศนคติที่ดีแก่ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนทั่วไปได้เข้าใจอย่างถูกต้องในระบอบประชาธิปไตยรวมทั้งเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมทางการเมืองเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา นายสรายุทธแก้วกุลปรีชารองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการรางวัลมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการรางวัลโรงงานสีขาวรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยโดยมีสถานประกอบกิจการได้รับรางวัลทั้งสิ้นจำนวน127รางวัลจังหวัดฉะเชิงเทราจัดอบรมให้ความรู้การพัฒนาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลต้นแบบเพื่อเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติงานและประสานเครือข่ายพลเมืองอาสากกต.ในตำบลและส่งเสริมให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในทางการเมืองและสร้างมวลชนพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยโดยให้ครอบคลุมทุกพื้นที่และเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย